เพื่อนๆทราบไหมครับว่าทำไมเราต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันทุกปีด้วย สวัสดีครับหมอแจ๊คกี้มีคำตอบนะครับ ตอนนี้ครับมีหลายๆคนเข้ามาถามว่าหมอแจ๊คกี้ทำไมคนเราเนี่ยต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปี ปีที่แล้วก็เพิ่งฉีดไปทำไมต้องฉีดใหม่ด้วย วันนี้ผมมี 3 เหตุผลครับที่จะมาเฉลยให้ฟังนะครับว่าทำไมเราต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันทุกปีด้วยนะครับ เหตุผลข้อแรกเลยนะครับก็คือไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมีการกลายพันธุ์ทุกปีครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นครับวัคซีนที่เคยป้องกันได้ดีปีที่แล้ว ปีนี้อาจจะไม่ได้ผลครับเพราะฉะนั้นต้องฉีดกระตุ้นใหม่นะครับ2ครับก็คือภูมิคุ้มกันที่เราได้จากการฉีดวัคซีนครับมันจะมีผลต่อการป้องกันเฉพาะสายพันธุ์นั้นครับก็คือสายพันธุ์เก่าเนี่ยเราอาจจะมีภูมิคุ้มกันครับจากวัคซีนนะแต่ถ้าเกิดสายพันธุ์ใหม่มาปุ๊บภูมิไม่มีก็ติดได้นะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพื่อป้องกันสายพันธุ์ใหม่และปกตินะครับต้องใช้เวลา2สัปดาห์ครับเราถึงจะมีภูมิคุ้มกันนะครับและข้อที่3ก็คือแม้ว่าเราเนี่ยจะเคยติดไข้หวัดใหญ่แล้วนะครับมีภูมิคุ้มกันแล้วแต่ภูมิคุ้มกันมันจะอยู่ได้ไม่นานครับก็เหมือนโควิดนะครับคุณเคยติดโควิดแล้วก็ติดซ้ำได้ครับเพราะฉะนั้นครับการที่เราเคยเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วหรือเคยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วครับมันก็อาจจะมีภูมิคุ้มกันแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นครับจำเป็นต้องฉีดกระตุ้นซ้ำนะครับ แล้วเพื่อนล่ะครับปีนี้ได้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันหรือยังผมฉีดแล้วครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับไม่มีไข้เลยนะครับรู้สึกว่าแบบไม่ได้ปวดอย่างที่คิดเลยนะครับใครที่ยังไม่ฉีดนะครับโดยเฉพาะเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่ม608นะควรจะไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับกับหมอแจ๊คกี้มีคำตอบสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ